สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ พบกับช่องพี่สอง JO1 Official ครับ นี่ครับเกิดอะไรขึ้นครับ เวทียังไม่เสร็จเลย เวทีแต่ก็ได้แล้วนะ ตอนนี้เสร็จไปแล้วประมาณ 70% แล้วครับ อีก 30% เหลือจอ LED แล้วก็ประดับอีกนิดหน่อย แล้วก็คานไฟหน้าฟอร์หน้าแค่นั้นครับ เสร็จแล้วครับลำโพงตั้งเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ยังไม่บ่ายโมงเนาะเดี๋ยวดูนาฬิกาเพื่อความชัวร์อาจจะเที่ยงครึ่ง เที่ยงครึ่งครับ เที่ยง 24 นาทีครับ ยังไม่ครึ่งด้วยนะครับ นี่ครับจะเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ประดับก็เหลือนิดหน่อยก็เสร็จแล้วครับ มาตั้งฟอร์หน้าแค่นั้นเองครับ ก็เสร็จแล้วนี่ครับ เกิดอะไรขึ้น นี่ครับ มาปูกันแล้วครับ อันนี้มาตั้งแต่ตั้งเวทีขึ้นโครงไปแล้วแล้วอยู่ระยะแค่นี้แล้วเขามาแล้วนะครับ แต่ว่ามาจำนวนน้อยไม่ได้เยอะขนาดนี้ มาตั้งแต่ 10 โมงแล้ว แต่ตอนเนี้ยที่ไม่ต้องมาถ่าย เพราะว่าตอนเนี้ยมากันเยอะ มากันเยอะ พอเที่ยงละมาเลยครับ ตั้งแต่เที่ยงนะครับ คนเยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้น มีการติดไอ้นี่แล้วนะ แล้วก็มีการถ่ายรูปไปเป็นหลักฐานด้วย โอ้ย ไอเสือนี่ครับน่านะเจ๊กรอันเนี้ยนั่งบ้านนะ นั่งทั้งบ้าน อันเนี้ยนั่งทั้งบ้าน ครอบครัวเดียว อันเนี้ยนั่งกันหลายครอบครัว กลุ่มหมู่บ้าน แต่ไอเนี้ยไอนี่ไม่ต้องมาทั้งยกหมู่เลยอย่างเงี้ยผืนใหญ่นี่มายกหมู่เลยนะ ยกหมู่บ้านเลย แต่ปูไว้แล้วมานั่งสองคนนี่ตายเลยนะ อันนี้มากันทั้งหมู่บ้านไว้เนี่ยผืนเนี้ย
มาทั้งอบตครับ
ทั้งอบตนะเยี่ยมมากครับ แต่อย่ามานั่งสองคนนะ คนนั่งข้างๆตาเขียวเลยละนี่ครับโอ้ป้ายกีฬาสีเมื่องานที่แล้วมาสิเนี่ย
งานเร็วๆนี้เลยครับ
งานเพิ่งเสร็จไปอ๋อนี่ครับนี่ครับ เอาเลยครับ เอาตามสะดวก นี่ครับ ความสนุกสนานในฮานะครับ ของหมู่บ้านอยู่มั้งมันต้องเป็นไม้ไผ่ แต่ตอกให้จมนะ
เดี๋ยวก็เดินเหยียบ
ตอกให้จมนะ เพราะว่ามันโผล่มาเดี๋ยวรถเหยียบยางระเบิดเลยโอเคครับ ปูกันใหญ่นะครับ นี่ครับความสนุกสนานของการเป็นชีวิตแบบ ชาวบ้านที่มานะครับ ถ้าเป็นงานกรุงเทพมันอีกแบบนึงอันนั้นก็มาเย็นเลยเขาเอาเก้าอี้มานั่ง แต่งานอย่างเงี้ยมันเป็นปูเสื่อมันเป็นความสวยงามอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ นู่นครับ ขึ้นแล้วนะครับ ถ้าเราเรียกก็คือหน้าหุ่นยนต์นะครับ เอาภาษาเรียกกันที่คนเรียกกันหน้าหุ่นยนต์นะครับ ขึ้นแล้วนะครับ ประดับนะครับ เอานี้ขึ้นก่อนนะครับ ครับ โอเคครับ ตอนนี้เที่ยงครึ่งนะครับ เที่ยงครึ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องพี่สอง JO1 Official นะครับ นี่ครับ <coughs> นี่ครับ ปูหรือยัง
ยังค่ะ
เอาไม่ปูล่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
รออะไรอ่ะ
อันนี้อะไรใหญ่แท้
นี่แหละ อ๋อเขาย้ายมาจากตรงนู้นไง กลับหน้าเฉย กลับอย่างเงี้ยก็ได้แหละ เขาย้าย
อยู่บ้านไหนใหญ่แท้
เขามาของอบต.
ตำบล
มากันเยอะ
จองไว้ทางหมู่บ้านเลยบอก
นั่นแหละ เอาเลยเนี่ย เดี๋ยวไม่มีที่ ยิ่งรอช้ายิ่งไกลนะ ใช่
เขียนชื่อไว้ด้วยนะคะคุณบัวทอง เขียนชื่อให้ด้วยนะคะ
นี่ครับ
จองแล้วน่ะ
ปูเลย เอาแบบไหนเอายาวๆเหรอ เอาเนี่ยเอาต่อเขาเนี่ย เนี่ยต่อผ้าลายเนี่ย อ๋อ นั่นแหละ นี่กว่ามันจะได้เป็นอันนี้ อันนั้นเขาจะมูมาเดี๋ยวเขาขวางไปเอง อ๋อจะรอเสื่ออีกผืนนึง ก็เลยยังไม่ปู ก็บอกเขาไปเดี๋ยว ยายต้องนั่งเฝ้าไว้เนี่ย เดี๋ยวไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ ยายนั่งเฝ้าไว้ แล้วใครมาปูต่อบอกเดี๋ยวปูตรงนี้ปูอีกผืนนึงกำลังไปเอาอยู่ เนี่ยเขาขยับแล้วเนี่ย
มาแน่งพอตะก็
เนี่ยเอาข้างหน้าก็ได้ ยายก็นั่งเฝ้าผืนนี้ไว้ นี่ครับ ยายต้องนั่งเฝ้าไว้นะครับ นั่นน่ะข้างหน้าเลยเห็นไหม อุ้ยสนุกสนาน ไปในกรุงเทพไม่มีอย่างนี้นะ ไม่มี เก้าอี้20 บาท เขาคือเขาเดินเข้ามาเขาไปเอาเก้าอี้เลย ซื้อเก้าอี้แล้วเขาก็มานั่ง ไม่มี แล้วนั่งเก้าอี้แล้วห้ามลุกนะ เดี๋ยวเก้าอี้โดนขโมย เขาถือว่าเอ้ยเขากลับแล้ว เสียบเลยต้องมีคนเฝ้าเก้าอี้ด้วย มาเนี่ยแหละมางานต่างจังหวัดอย่างเงี้ยดี มีภาพแบบนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็มีติด ของอบต ของอบต นี่ครับ
เล่นได้สบายเลยเนี่ย
เขามาเยอะ ครับเขียนไว้ครับ แล้ว จองแล้วก็มาแต่วันนะ เดี๋ยวมาดึกจำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหน นะครับ เปลี่ยนกันแล้วครับเปลี่ยนกันแล้วครับ ย้ายที่ครับเขาปูไว้2 อัน ของอบต
เอาตอตัวเราเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่แต่มันต้องเอาเจ้าที่
เขาเจ้าหน้าที่เขาเลยมาปูกัน
มันน่ารอเลยเด้อ
ได้
จะมี คนอบตเขาอ่ะ นี่ครับ ห้ามย้ายเข้าใจ เขาไม่ย้ายหรอกเขาจะปูทับ หาไม่เจอแล้วพอถึงตอนนั้นนะหาไม่เจอแล้ว นี่ครับเวที โอ้อันนี้ก็สบายเลย สบายเลยเขาปูเสือไว้ให้นอน น้อยครั้งที่มีคนปูเสือไว้นอนอย่างนี้ ปกติเขาจะเว้นที่รถไว้ แต่อันนี้ก็มุดเลย มุดปูกันหมด
ที่รถก็ไม่เหลือหรอกวันนี้น่ะ โอ้เขารอกว่าจะได้ดูแถวเนี้ยเขาไม่ค่อยได้จ้างมาไงไม่ค่อยได้มีคณะใหญ่ๆมาอันนี้มันถือว่า
อ๋อ คณะใหญ่
วันนี้ฉลองกีฬาเลย
ถือว่ามาโอเค
ติดกีฬาแล้วอ่ะ
ที่จอดรถก็จะไม่มีนะครับใครจะมารีบมา
โอ้ ที่จอดรถ มีรองรับได้เป็น หลายร้อยคันเลย
เป็นพันนะจอดได้อยู่แต่สนามเนี้ยถ้าเข้ามาเนี่ย
คันได้อยู่
จุเป็นหมื่น
มีข้างสนามเนี่ย
อ๋อ เต็มที่เป็นหมื่นสองหมื่นนะเขาบอกวันเนี้ย ล้อมกว้างมากนะครับ ถึงว่าอบตสั่งสังกะสีมาสองเซตอะ สองเซตอะ ปกติเขาเอาเซตเดียวใช่ไหม นี่เต็มที่เลย
แค่ขายล่วงหน้ามันก็5,000
ถ้าไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวเขาพร้อมเซตที่สามมาขยายต่อ โอ้ นี่ครับ นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ช่องพี่สอง JO1 Official นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ